ทั่วทั้งอาเซียนต้องสะเทือนเมื่อการแข่งขันซีเกมครั้งล่าสุดกลายเป็นเรื่องเดือดระดับภูมิภาคที่ไม่มีใครคาดคิด ทีมชาติไทยที่หลายคนเคยมองว่าอาจกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน กลับแสดงให้เห็นถึงพลังความมุ่งมั่นและหัวใจนักสู้ที่แท้จริงในสนาม จนสามารถตบทีมชาติกัมพูชาได้อย่างขาดลอย พร้อมกับดราม่าเรื่องการโอนผลการแข่งขันของทีมมาเลเซียที่ถูกปรับแพ้ 3-0 จนวงการบอลซีเกมร้อนระอุแบบไม่เคยเป็นมาก่อน เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงเกมฟุตบอลธรรมดา แต่มันคือเรื่องราวของศักดิ์ศรี ความภาคภูมิใจและพลังแห่งหัวใจนักเตะไทยที่ลุกขึ้นสู้เพื่อนำชื่อของประเทศกลับมาผงาดในเวทีภูมิภาคอีกครั้ง เริ่มตั้งแต่เกมรอบแบ่งกลุ่มที่ทุกคนยังจับตามองกันอย่างใกล้ชิด ทีมชาติไทยถูกมองว่าอยู่ในกลุ่มที่ยาก มีทั้งมาเลเซีย กัมพูชา และลาวซึ่งแต่ละทีมต่างก็เตรียมตัวมาอย่างดี แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือความมุ่งมั่นของนักเตะไทยที่เข้ามาพร้อมพลังใจเต็มร้อย ภายใต้การคุมทีมของโค้ชที่วางระบบเกมรุกและเกมรับได้อย่างรัดกุม มีทั้งความเร็วความแม่นยำและการเข้าทำที่เฉียบคมการเล่นของทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างประสบการณ์และความสดใหม่ของนักเตะรุ่นใหม่ที่กำลังหิวกระหายชัยชนะ ในเกมที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดคือเกมระหว่างทีมชาติไทยกับกัมพูชา ที่ถือว่าเป็นคู่ปรับเก่าในเวทีซีเกม ซึ่งในช่วงหลังๆกัมพูชาพยายามพัฒนาอย่างมากหวังจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนบอลในประเทศได้ภาคภูมิใจ แต่ในเกมนี้ทีมชาติไทยไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย ตั้งแต่นาทีแรกที่เสียงนกหวีดดังขึ้น นักเตะไทยบุกกดดันอย่างต่อเนื่อง ทั้งเกมรุกริมเส้นการจ่ายทะลุช่องและการเข้าทำในกรอบเขตโทษที่แม่นยำจนแนวรับของกัมพูชาต้องตั้งรับอย่างเหน็ดเหนื่อย เสียงเชียร์จากกองเชียร์ไทยดังสนั่นในสนามซีเกมที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกการสัมผัสบอลของนักเตะไทยเต็มไปด้วยความมั่นใจ การประสานงานระหว่างกองกลางและกองหน้าถือว่ายอดเยี่ยม โดยเฉพาะเมื่อ แตงโม ลงสนามในช่วงครึ่งแรกเขากลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง การลากเลื้อยการเปิดบอลและการจบสกอร์ของเขาทำให้แนวรับของกัมพูชาต้องพังทลายลงแบบไม่เหลือซาก จังหวะที่แฟนบอลทั้งสนามต้องลุกขึ้นยืนคือเมื่อ ปิยพงษ์ที่ถูกส่งลงมาเป็นซูเปอร์ซับในครึ่งหลัง ยิงประตูสุดสวยจากนอกกรอบเขตโทษ บอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปอย่างงดงาม กลายเป็นประตูที่จุดไฟให้ทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มระดับมาสเตอร์คลาสในช่วงเวลาที่เหลือ กัมพูชาพยายามตอบโต้แต่ก็ไม่สามารถเจาะแนวรับของไทยได้เลย เพราะแนวหลังของไทยเล่นกันอย่างแข็งแกร่งและมีสมาธิสูง การป้องกันเป็นระบบการบีบพื้นที่เร็วและการคุมโซนที่ชาญฉลาดทำให้คู่แข่งแทบไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบ เกมนั้นจบลงด้วยสกอร์ที่แฟนบอลทั้งประเทศต่างเฮลั่น ไทยตบเขมรไปอย่างเด็ดขาด 3-0 แต่ความเดือดยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะหลังจากจบเกมไม่นานข่าวที่ทำให้วงการบอลซีเกมสะเทือนก็เกิดขึ้น เมื่อสมาคมฟุตบอลประกาศว่าทีมชาติมาเลเซียถูกปรับแพ้ 3-0 จากกรณีโอนผลการแข่งขันไม่ถูกต้องตามระเบียบ ข่าวนี้เหมือนน้ำมันที่ถูกสาดใส่กองไฟของความเดือดในซีเกมทันที หลายฝ่ายเริ่มออกมาพูดถึงความยุติธรรม ความโปร่งใสและจิตวิญญาณขององค์การแข่งขันกีฬา แต่ในมุมของแฟนบอลไทยเหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้เส้นทางของทีมชาติไทยเปิดกว้างมากขึ้นสำหรับการเข้ารอบต่อไป แอลมันกลายเป็นแรงผลักดันให้นักเตะทุกคนยิ่งมีความมุ่งมั่นมากกว่าเดิม สิ่งที่น่าชื่นชมคือทัศนคติของนักเตะไทยในเกมต่อๆมาพวกเขาไม่ได้ประมาทหรือหลงระเริงกับชัยชนะ แต่กลับลงเล่นด้วยความมุ่งมั่นและระเบียบวินัยเหมือนเดิม ทุกเกมเต็มไปด้วยความดุดันและการเล่นเป็นทีมที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะในจังหวะเข้าทำที่มีความหลากหลาย ทั้งการยิงไกลการเปิดบอลจากริมเส้น และการทะลวงแนวรับจากจังหวะต่อบอลเร็วทำให้แฟนบอลทั้งประเทศต่างชื่นชมในความพัฒนาและความเข้มข้นของเกมไทยในยุคนี้ ด้าน แตงโม ที่กลายเป็นฮีโร่ของเกมเปิดใจหลังการแข่งขันว่า นี่ไม่ใช่ชัยชนะของผมคนเดียวแต่มันคือชัยชนะของทีมชาติไทยทั้งหมด เราเล่นเพื่อแฟนบอลเล่นเพื่อประเทศชาติและเล่นเพื่อศักดิ์ศรีของธงไตรรงค์ทุกคนในทีมรู้ดีว่าทุกครั้งที่เราลงสนาม มันคือความรับผิดชอบต่อความฝันของคนไทยทั้งประเทศ คำพูดนี้กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียล มีคนแชร์และพูดถึงอย่างมากในหลายประเทศในอาเซียน ปิยพงษ์เองก็ให้สัมภาษณ์ถึงจังหวะยิงสุดสวยของเขาว่า ตอนนั้นผมไม่คิดมากแค่รู้ว่าต้องยิงให้เต็มแรงมันเป็นสัญชาตญาณของกองหน้าและผมดีใจที่มันเข้าไปแบบสวยงาม สิ่งที่ดีที่สุดคือเราได้เห็นแฟนบอลยิ้มและภูมิใจกับทีมอีกครั้ง เสียงของเขาทำให้แฟนบอลหลายคนถึงกับน้ำตาซึม เพราะมันสะท้อนถึงความรักและความภักดีต่อชาติอย่างแท้จริง บรรยากาศหลังเกมเต็มไปด้วยความสุขและความภูมิใจของชาวไทย แฟนบอลทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างออกมาแสดงความยินดี พร้อมติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีเกมเดือด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตบเขมรขึ้นเทรนด์อันดับต้นๆของโซเชียลมีเดีย ขณะเดียวกันในต่างประเทศก็เริ่มมีคอมเมนต์จากแฟนบอลในอาเซียน โดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้านที่ต่างยอมรับว่าทีมชาติไทยแกร่งจริง และสมควรได้รับชัยชนะอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง เมื่อพูดถึงกรณีของมาเลเซียที่ถูกปรับแพ้ 3-0 หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าเป็นบทเรียนสำคัญขององค์การจัดการภายในทีมและสมาคม เพราะในระดับการแข่งขันระดับนานาชาติ ทุกการตัดสินใจต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่ชัดเจน การโอนข้อมูลหรือการดำเนินการใดๆที่ไม่โปร่งใสอาจส่งผลร้ายแรงทั้งต่อทีมและชื่อเสียงของประเทศนั้นเอง ขณะเดียวกันฝั่งทีมชาติไทยก็ไม่ได้ออกมาเย้ยหยันหรือแสดงท่าทีเยาะเย้ยต่อคู่แข่ง พวกเขากลับเลือกที่จะให้เกียรติและแสดงสปิริตในแบบนักกีฬาที่แท้จริง ในซีเกมครั้งนี้ทีมชาติไทยไม่เพียงแต่เล่นเพื่อชัยชนะ แต่ยังเล่นเพื่อศักดิ์ศรีของฟุตบอลไทยที่ต้องการยืนหยัดในระดับภูมิภาคและเอเชียอีกครั้ง หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาหลายปี เสียงวิจารณ์เสียงกดดันและความคาดหวังจากแฟนบอลกลายเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกคนในทีมรู้ดีว่าทุกชัยชนะที่เกิดขึ้นในสนาม คือกำลังใจของคนไทยทั้งประเทศ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือการบริหารทีมและแผนการเล่นที่มีความยืดหยุ่น โค้ชวางหมากอย่างชาญฉลาดในแต่ละเกม รู้ว่าเมื่อไรควรเน้นเกมรุกเมื่อไรควรชะลอเกม หรือแม้แต่การเปลี่ยนตัวผู้เล่นในจังหวะสำคัญก็ทำได้อย่างแม่นยำ การใช้ แตงโม ลงมาป่วนแนวรับในครึ่งแรกและส่ง ปิยพงษ์ลงมาเก็บงานในครึ่งหลังเป็นตัวอย่างขององค์การวางแผนที่เฉียบขาดและได้ผลจริง แฟนบอลหลายคนถึงกับบอกว่า นี่แหละคือทีมชาติไทยที่เรารอคอย เกมการเล่นที่เต็มไปด้วยพลังความกล้าและความร่วมมือในทุกตำแหน่งการเล่นของนักเตะทุกคนเหมือนเข้าใจซึ่งกันและกันโดยไม่ต้องพูดอะไรมาก ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองและทุกคนเล่นเพื่อกันและกันนี่คือสิ่งที่ทำให้ทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้ไม่เหมือนใคร หลังจากจบเกมดังกล่าวเสียงเชียร์ไทยแลนด์สู้ๆดังไปทั่วทั้งสนามและสื่อทั่วอาเซียนต่างนำเสนอข่าวนี้กันอย่างครึกโครม บางประเทศถึงกับยกย่องว่านี่คือ ฟุตบอลไทยยุคใหม่ ที่กลับมาพร้อมพลังแห่งความเป็นหนึ่งเดียว และมีศักยภาพที่จะก้าวสู่ระดับเอเชียในอนาคตอันใกล้ ไม่เพียงแต่ในสนามเท่านั้นแต่ในหัวใจของแฟนบอลไทยทั่วประเทศ ความภาคภูมิใจได้ถูกจุดขึ้นอีกครั้ง ทุกครั้งที่ทีมชาติไทยลงสนามในซีเกม เสียงเพลงชาติไทยที่ดังขึ้นก่อนเริ่มเกมไม่ใช่แค่เสียงเพลง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความรักความหวังและความสามัคคีของคนทั้งชาติเกมกับกัมพูชาที่หลายคนพูดถึงในฐานะ เกมเดือดแห่งปี จึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้แฟนบอลไทยกลับมามีศรัทธาในทีมรักอีกครั้ง และแม้ว่าจะมีดราม่ามากมายในรอบนี้ แต่สิ่งที่ยังคงเด่นชัดที่สุดคือหัวใจของนักเตะไทยที่ไม่เคยยอมแพ้ สุดท้ายเรื่องราวของทีมชาติไทยตบเขมรซีเกม โอนมั่วมาเลเซียปรับแพ้ 3-0 เดือด แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ไม่ได้จบเพียงในสนามแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น การต่อสู้และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ทุกจังหวะในสนามทุกหยาดเหงื่อของนักเตะและทุกเสียงเชียร์จากแฟนบอลทั่วประเทศ ล้วนหลอมรวมเป็นพลังที่ทำให้ฟุตบอลไทยยังคงยิ่งใหญ่และน่าจดจำในหัวใจของทุกคน